ไล่สีสีไล่ปีเอ็มมัาจกไนเนี่ยต้อไปทอเขนานั้นชัเป็นต้นตีนะเดี๋ยวไม่สุดเลยไปเลยไทั้งชาติ แล้วกูให้กูพักมาตั้งนานไปไงแกฮะร้านเปิดแล้วลูกค้าเข้ายังแกอะไรเนี่ยเนี่ยดูสิกูเลยเห็นใจมึงจริงๆิงทำไมนะเพื่อนผูสชายบวชชีแล้วยังศึกมาไม่ไอ้บ้าไม่ใช่ส่งเทนผมส่งผมเทียนอะไรเทียนผมเทนส่งผมกูเออไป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 ไงคะพี่แชมป์กูตายแล้วพี่แชมป์มาคนเดียวหรอมากันทียวบอลกูตายแล้วมาสองเฮียเลยหรอเฮีย สองเรียที่เขาดีนะดีสิสายเปย์นะดูเลยดียังไงแล้วเขาเลือกเด็กไปยังแกยังเยเขรอให้มึงเขารอมึงเนี่ยเขาบอกมีดาวประจําร้านไม่ใช่เลยอีเวนท์เขไม่ใช่ดาวรุ่มร่างกูอุกบาทแล้วล่ะทำไมอําตัวเองล่ะเขาดื้อน้ำสิกูหมัอนเกี้ยวตัวกูเพื่อนเขาอยากเจอเพื่อนแล้วล่ะไปเชิญไปกันเชิญแมนจูเดินสวยๆเลยค่ะเดินสวยๆโอ้ยอดีสาวเป็นอมวยเนี่อว่ะ อะไรเนี่ยอะไรเดี๋ยวกันคืออะไรเนี่ยเมื่อวันที่อ้ทุกคนอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวมันจับได้ว่าเราปลอมตัวมาแกอัาจจะเปลี่ยเตอรหลุดไปแล้วนี่ไอ้ผมมันเนี่ยเออผมมัหลุดได้ด้วยเขาเพิ่งตอบผมมาครับพี่กิดไม่ธรรมดาของมันโอ้มันรู้ยังวะคนนี้ช้าต้องใส่สวยแน่เต้องสวยอย่างแน่นอนเลยพี่เอาผมบังหน้าตาของเจ้าไว กูเข้าไปรับเองแล้วเนี่้เฮ้ยดูอีกแล้วเนี่ยตาตายโอ้โหวันนี้ค่ะเฮียแชมป์โอ้โหวันนี้อววเแล้วเกินอยากเห็นข้างหน้าแล้วถ้าเกิดว่าเฮียแชมป์เลือกหนูแล้ววาหนูกขอสักร้อยดิงได้ไหมคะจัดไปเลยขอดูหน้าอย่างเดียวทุกอย่างจบจริงๆนะ แกฉันต้องเลือกหนูนะเลือกสิหันหน้ามาันไปที่เ้าเลยที่ไ <c oughs> อุ้ยอุ้ยโอ้โหนอนอะไรแล้วเมื่อก <c oughs> ี้อะไรืออะไร